หัวใจของคนเชียงใหม่ได้ถือซ่องไว้หนึ่งในสถานที่ที่หลายๆคนอาจจะได้ย่างผ่านไป แต่บ่เคยฮู้ว่า ที่นี่เก็บไว้เป็นความลับ ซึ่งมีความงดงามของศิลปะล้านนา ความสงบของจิตใจ และความหวังของคนหลากหลายจากทั่วโลก และนี่คือวัดโลกโมฬี เป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีชีวิต ทุกโครงสร้าง ทุกลวดลายแกะสลักบนไม้สัก บ่แม่นเพียงแต่ความสวยงามของแกะสลัก แต่เมื่อเฮาเว้ากับหัวใจของเฮาว่า ศิลปะบ่เคยหายไป หากเฮาฮู้จักสืบสานมาด้วยสายตาที่อ่อนโยน ผู้คนมาที่นี่ล้วนแล้วคนศรัทธาเท่านั้น แต่บางคนมาที่นี่เพราะข่าวลือเกี่ยวกับความปรารถนาในการขอพร แน่นอนว่าวัดนี้เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในการขอพรเรื่องความฮักเป็นหลัก ดังนั้นผู้คนหลากหลายมาขอพรรวมทั้งคนโสดและมีแฟนแล้วก็ตาม ที่สืบทอดมารุ่นต่อรุ่นหลายกว่า 500 ปี ทุกคนที่มาเยือนที่นี่จะไปพร้อมกับรอยยิ้มและความสงบบางอย่างที่เก็บไว้เงียบๆ ข้อยบ่ได้เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ใดๆ แต่ข้อยก็อดบ่ได้ที่สิขอพร เพื่อการขอพรนั้นสิสมหวังตามปรารถนาของข้อย หรือเฮ็ดให้เฮาสงบจิตได้ก็เพียงพอแล้ว แต่สิ่งที่อดชื่นชมบ่ได้นั้นคือสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ของล้านนาในสมัยนั้น เพราะทุกการแกะสลักนั้นมีความละเอียดอ่อน แม้จะผ่านมาแล้วหลายชั่วอายุก็ตาม แต่ความงดงามยังคงอยู่ เจดีย์เก่าแก่ที่ตั้งอยู่ลานวัดแห่งนี้ บ่เพียงแต่บ่ไว้อาลัยของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ยังเป็นป้องเก็บความหวังที่หวนเสียงขอพรผู้มาเยือนของนักท่องเที่ยวทุกๆคนเอาไว้อย่างเงียบๆ เมื่อเจ้ามาขอพรเรื่องใดก็ตามในวัดแห่งนี้ สิ่งแรกบ่ควรพลาดคือการสรงน้ำให้พระที่ตั้งอยู่เทิงเจดีย์แห่งนี้ หากเจ้ามีแฟนแล้ว แน่นอนว่านั่นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนฮักที่มาขอพรด้วยกัน ความงดงามของวัดนี้บ่เพียงแต่สีปูนสร้าง แต่คือความรู้สึกดีๆที่ค่อยๆซึมเข้าใจเรา ความเงียบสงบที่เฮ็ดให้เฮากลับมาเบิ่งตัวเองอย่างอ่อนโยน และนี่ก็คือวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นวัดที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่ ในวัดมีพระพุทธรูปที่สวยงาม ประดิษฐานพระธาตุศีล หรือพระพุทธเจ้าศีลหลีน เป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ และดินแดนล้านนามาแต่โดนนาน เป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งในแบบเชียงแสน และมีชื่อว่าเชียงแสนสีเหนือ เป็นพระพุทธรูปที่งามที่สุดในดินแดนล้านนาที่อยู่คู่กับเมืองเชียงใหม่ วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1888 เท่ากับว่า 680 ปีในปัจจุบัน เซิ่งเป็นวัดที่ขึ้นชื่อในการขอพรเรื่องทางด้านสุขภาพ ความแข็งแรง หาภัยเจ็บป่วย จะช่วยให้หายจากโรคภัยต่างๆได้อีก แต่นี่เป็นคำบอกเล่าที่มาจากรุ่นต่อรุ่น และได้มีการสืบทอดมาของเมืองเชียงใหม่จนฮอดปัจจุบัน แต่เมื่อเฮาเข้ามาในวัดแห่งนี้ สิ่งที่น่าสังเกตที่สุด เป็นหยังวัดที่มีอายุหลายกว่า 680 ปี จึงยังคล้ายคือกับวัดสมัยใหม่แบบนี้ แต่น่ามาบ่แปลกเลย บ่คือวัดที่ทันสมัย เพราะว่าแห่งนี้ได้มีการปั่นปูนหลายครั้ง และในปัจจุบันก็ได้มีการปั่นปูนใหม่อีกครั้ง หากบ่ได้ยินจากคำบอกเล่าแน่นอนว่า หลายๆคนบ่เชื่อว่าวัดแห่งนี้มีอายุหลายปานนี้ แม้รูปร่างภายนอกบ่คือทันสมัย แต่การตกแต่งภายในนั้นยังได้เก็บไว้ความเป็นเอกลักษณ์ของล้านนาไว้อย่างชัดเจน นั่นคือคำตอบที่บ่อาจลืมได้ แม้อายุผ่านไปหลายปีก็ตาม ผู้ใดที่เป็นสายบุญอยู่แล้ว มันบ่ควรพลาดเลยที่จะมาจักครั้งในชีวิตวัดแห่งนี้ เพราะการมาขอพรนั้นเชื่อว่าทุกประการจะได้ผลกลับไปแท้ทุกคน และนอกจากการขอพรแล้ว ที่นี่ยังมีสถานที่ที่ให้ถ่ายรูปหลากหลาย และได้เฮียนฮู้ที่มาของวัดเชียงใหม่อีกด้วย วัดเชียงมั่นเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเชียงใหม่ แต่นักท่องเที่ยวบ่ค่อยฮู้จักปานใด เพราะวัดนี้บ่ค่อยได้โปรโมทปานใด แต่ยังเป็นวัดที่น่าสนใจสำหรับคนที่ต้องการค้นหาสถานที่เก่าแก่ แม้บ่ได้เป็นวัดที่ฮู้จักของนักท่องเที่ยวก็ตาม วัดแห่งนี้ยังเป็นวัดที่เต็มไปด้วยศักดิ์สิทธิ์และความเงียบสงบ โดยมีเจดีย์ช้างที่มีเอกลักษณ์ของเฉพาะ เซิ่งโดดเด่นไปด้วยช้างสี่ห้าตัวฮ้อนเจดีย์ไว้ หลายๆคนอาจสงสัยว่า เป็นหยังเจดีย์ต้องฮ้อนเต็มไปด้วยช้าง เพราะในสมัยนั้นช้างเป็นสัญของความมั่นคงและความยิ่งใหญ่ของล้านนาในสมัยนั้น เพราะการมีช้างอ้อฮ้อนเจดีย์ เปรียบดังการสนับสนุนประชาชนให้มีความมั่นคงตลอดไป ภายในของวัดเต็มไปด้วยพลังแห่งความเชื่อและกลิ่นอายของเวลาที่บ่มีวันล้ม ศิลปะล้านนาสมทบกับความเรียบง่ายของพระพุทธศาสนา ผ่านลวดลายของแกะสลัก เสาไม้สุมห้อระฆัง เหมือนด่านหลักความเชื่อของคนภาคเหนือหลายศตวรรษแล้ว วัดแห่งนี้บ่เพียงแต่ได้เก็บรักษาศาสนาพุทธเท่านั้น แต่ยังคงเก็บรักษาจิตวิญญาณของคนเชียงใหม่อีกด้วย วัดนี้มีบรรยากาศร่มเย็น บ่แออัด เหมาะสำหรับผู้คนที่หาความสงบ และอยากสัมผัสกับวัฒนธรรมของล้านนา มีหลากหลายมุมให้ถ่ายรูปมุมสวยงาม และคลาสสิก โดยเฉพาะในยามเช้าและเย็น วัดพันเตาที่หมายถึงความสำเร็จ เพิ่มพูนเป็นฮอยเท้าพันเท้า ซึ่งบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของล้านนาในสมัยนั้น ก่อนจะเป็นวัดอย่างปัจจุบันได้ ในสมัยก่อนเคยเป็นหอคำของเจ้าเมืองเชียงใหม่ ใน พ.ศ. 2419 พระเจ้าอินทวิญญาณสายโนม คนบอกให้รื้อหอคำย้ายไปสร้างเป็นวัดในปัจจุบัน ใช้เวลาสร้างวัดนี้ใช้เวลาเกือบทั้งหมด 10 ปีเต็มๆ แต่ในปัจจุบันวัดนี้เป็นวัดหนึ่งในเก้าวัดที่มาทำบุญตั้งแต่อดีต มันสื่อให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่มีต่อประชาชนให้สุขสบาย เซิ่งนี่เป็นอีกหนึ่งวัดที่เจ้าเมืองเชียงใหม่ทิ้งไว้ให้ลูกหลานสืบทอด และให้ความเคารพจนฮอดปัจจุบัน นอกจากความเชื่อและความเป็นมาแล้วเนี่ย สถานที่นี้ยังเป็นสถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของโดยเฉพาะ วัดแห่งนี้มีประตูทางเข้ามีทั้งหมดสามประตู ส่วนประตูหลักนั้นได้ตกแต่งเป็นพิเศษ ด้วยการแกะสลักแก้วสาบต่างๆ นกยูง นางลิงโหม และแกะสลักดอกไม้อย่างสวยงาม เซิ่งบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรือง เมื่อเฮาได้ย่างเข้าไปในวิหาร ได้รู้สึกถึงโซ่พลังของสมัยก่อน แม้วัดนี้เป็นวัดที่น้อย แต่ความสวยงามและความศักดิ์สิทธิ์บ่แพ้วัดอื่นใด เมื่อเจ้ามาฮอดวัดแห่งนี้จะรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และนี่คือวัดเจดีย์วรวิหาร หนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่สุดในเชียงใหม่ มาบ่แม่นเพียงแต่วัดธรรมดา แต่มาเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนา และมีประวัติศาสตร์ที่งดงามเลยแหละ วัดเจดีย์หลวงสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยเจ้าเมืองแสน ประมาณท้ายศตวรรษที่ 14 วัดนี้เคยสูงถึง 80 เมตรเลยนะทุกคน และเคยเป็นวัดที่สูงที่สุดในล้านนาด้วย แต่ภายหลังแผ่นดินไหวในปี ค.ศ. 1545 เจดีย์ก็พังลง เหลือเพียงเท่าที่เห็นนี่แหละ แต่ถึงอย่างนั้นความยิ่งใหญ่ของมันยังสามารถรู้สึกได้เลยแหละ เห็นบ่ในอยู่อันหัวเจดีย์อันน่ะ เขาถืกทำลายในสมัยก่อนเพื่อนๆ สมัยสงครามล้านนาเพื่อนๆ เบิ่งเอา แล้วสถานที่แห่งนี้ยังเป็นอันโฮงเฮียนเพื่อนๆ มันเป็นมหาวิทยาลัยของเชียงใหม่อีกนำในเพื่อนๆ เขาว่ากันว่าเจดีย์แห่งนี้เคยเป็นบ่อนทรายของพระแก้วมรกต ก่อนจะถูกย้ายไปอยู่ปู้นแทนที่วัดพระแก้วในปัจจุบัน ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้บ่เพียงแต่เป็นวัดเก่าแก่เท่านั้น แต่เป็นวัดที่เคยเป็นจุดสูงสุดของพุทธศาสนาในอดีตอีกด้วย วัดนี้เฮ็ดให้เงียบสงบ ร่มเย็นและลม ถ้าไผอยากมาไหว้พระพุทธรูป หรือมานั่งสมาธิ ก็ต้องบอกว่าสถานที่นี้เหมาะผู้คนที่มาเติมเต็มในการมานั่งสมาธิสุดๆ เลยแหละ บอกเลยว่าถ้าไผมาเชียงใหม่แล้วมาบ่ฮอดวัดเจดีย์หลวง ถือว่าเจ้ามาบ่ฮอดก็ว่าได้ เพราะนี่แม่นสถานที่ที่รวมประวัติศาสตร์ อำนาจของศาสนา และความยิ่งใหญ่ของล้านนาเก็บไว้ที่นี่ที่เดียวเลยแหละ